สวัสดีครับวันนี้พบกับ Biwkin แล้วนะฮะกับ <laughs> กล่องแว่นของผมเองครับ แต่วันนี้ไม่ได้พูดเกี่ยวกับกล่องแว่นหรอกครับไก่เงินอีก5 บาทไม่เกี่ยวโอเคไม่เกี่ยวเอาถ่ายไว้เฉยนะฮะวันนี้จะมาชี้แจงเกี่ยวกับ การที่ห่างหายการลงคลิปไปนาน ส่วนหนึ่งเป็นเพราะคอมค้างครับ แต่ว่าตอนนี้ มันไปแล้วครับ ผมส่งมันไปซ่อม นะ ที่ร้านคอมใกล้บ้านเขาบอกบอร์ดหรือ CPU อาจจะเสีย นะ ก็ส่งไปสู่กรุงเทพเรียบร้อย นะ อาจจะสัก 2-3 อาทิตย์นะเยอะสุดโอ้โทษครับ <coughs> แต่เร็วสุดอาทิตย์หนึ่งนะ ช่วงนี้ผมอาจจะห่างหายการลงคลิปไปนานพอสมควรนะ อยากจะ เอาจริงถ่ายใจจะขาดครับเพราะผมไปรู้ที่การนู่นนี่นั่นมาหลายอย่างอยู่นะ อยากถ่ายมาก แต่ ส่งคอมไปซ่อมแล้วจะแค่ที่ร้านเกมมันก็ยังไงอยู่มันก็กระด้างใช่ปะล่ะ คือไงมันเป็นการรบกวนคนอื่นได้ไหมเนาะ ผมว่านะมันเป็นการรบกวนคนอื่นด้วย ถ่ายอย่างเดียวน่าเบื่อไหม ถ่ายแฟนผมดีกว่าน่ารักวะ แฟนขาวเจ้าทุย พอ นะ มันก็จะเป็นการรบกวนคนอื่นคนอื่นก็บอก อะไรวะน่ารำคาญวะจะมันเล่นเกมพูดเลยเนี่ยอะไรอย่างนี้เนาะโอเคนะเพราะว่าช่วงนี้ก็คงต้องขอห่างหายกันไปก่อนนะ คิดถึงการถ่ายรายการมาก นะฮะสำหรับคลิปโทรศัพท์อันนี้ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะฮะ มาชี้แจงเท่านี้แล้วก็ ขอ สวัสดีครับ